สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ อาหารนะคะ อาหารเย็นของสองแม่ลูกนะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ไก่นะคะ ไก่อบอบไม่นานนะคะสิบนาทีนะคะ อบสิบนาทีกลัวมันไม่สุกก็เลยหั่นเป็นชิ้นนะคะ จริงๆมันชิ้นใหญ่สองชิ้นเลยนะคะสองชิ้นเนี่ยนะคะประมาณสี่ยูโรเนาะนะคะ กินกันสองคนแม่ลูกสรุปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคาร่าจะกินได้เยอะขนาดไหนนะนะคะมาม่าต้อยก็กินไม่เยอะหรอกค่ะนะคะ นี่นะคะสองคนแม่ลูกก็กินประมาณนี้นะคะ วันว่างๆเนาะไม่รู้จะทำอะไรนะคะทำอาหารเวลาทำอาหารไทยก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร นึ่งข้าวทีนึ่งข้าวเหนียวนะนึ่งทีนึ่งนึ่งสมมติว่าวันเสาร์กินถึงวันพุธนะคะนะอุ่นแล้วอุ่นอีกนะคะ กินคนเดียวกินยังไงก็ไม่หมดนะคะ เวลาหุงข้าวทีนึงก็โหเป็นอาทิตย์เหมือนกันก็เลยว่าเอออาทิตย์นี้ตัดสินใจไม่ทำอาหารไทยดีกว่าเนาะนะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อไก่มาเลยค่ะ เอามาอบเลยนะคะ ง่ายๆนะคะสองคนแม่ลูกเนาะนะคะคลิปไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรจะลงนั่นเองนะคะ นี่นะคะสองคนแม่ลูกก็กินง่ายๆสบายๆนะคะ สไตล์ คนต่างแดนเนาะจริงๆถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยกินกับข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยแซ่บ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 นะคะ แต่วันนี้ พาคาร่านะคะออกไปเที่ยวนะคะมาต้อยพาคาร่าออกไปเที่ยวนะคะ ไปเล่นรองเท้าสเก็ตไปเล่นสนามเด็กเล่นทั้งวันนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวไม่ทำส้มตำไม่อะไรเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ เปิดตู้เย็นนะคะ ไก่ที่ซื้อมานะคะ เข้าเตาอบสิบนาทีก็เรียบร้อยเนาะง่ายๆสบายๆนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหอมๆเลยนะคะ เปิดมาหอมเลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นะคะ จัดเต็มเลยหิวนะคะคาร่าก็หิวเหมือนกันกลับเข้ามาหิวหิวหิวมาม่านะคะมาม่าต้อยว่าเอ๊ะถ้าจะทำอาหารนี่มันก็จะนานละนะคะ เอาง่ายๆเลยมาม่าต้อยไม่ได้นึ่งข้าวไม่ได้หุงข้าวเลยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ จัดเต็มเลยค่ะนะคะ ไก่สองคนแม่ลูกแล้วกันนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะไก่นะคะ หลังจากออกจากเตาอบมานะคะ จานนี้เป็นของคาร่านะคะ จานนี้เป็นของคาร่าแต่คาร่ากินไม่หมดสักทีหรอกนะคะ แต่ว่าเราจะให้คาร่าเลือกเองว่าคาร่าจะกินตรงไหนคาร่านี่ก็ชอบกินหนังมันมากเลยนะคะ หนังไก่นะคะ ไก่อบนะคะสำหรับตรงนี้เป็นของมาม่าต้อยนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น น่องไก่กับสะโพกไก่เนาะนะคะ เอามาหั่นแล้วมาเป็นสองชิ้นนะ เพราะว่าเวลาเข้าเตาอบเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ทำไม่ทำเป็นสองชิ้นแบบนี้มันจะสุกยากนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะคะ เป็นซอสมะเขือเทศของคาร่านะคาร่าชอบกินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นซอสของมาม่าต้อยเหมือนวาซาบิเลยนะคะกินเหมือนวาซาบิเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเช็กเคียนนะสาธารณรัฐเช็ก อันนี้เป็นของเยอรมันนะคะ ก็ มันก็จะแตกต่างกันนะคะของเชเคียนเขาจะเผ็ดกว่านิดนึงของเยอรมันจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะเชเคียนนี่บางครั้งอาหารหลายอย่างก็เหมือนไทยนะนะคะ มาตอยชอบไปกินนะคะน่ากินไหมคะไก่นะคะ ยั่วๆชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะสองคนแม่ลูกเนาะในวันที่ไม่ได้ทำอาหารนะถ้ามีข้าวเหนียวส้มตำนี้แซ่บเลยนะคะมาตอนนี้ไม่ได้ทำอาหารนะก็ประมาณนี้เนาะกินสองคนกินแต่ไก่นะคะกับอ่า ซอสนะคะไม่ได้ทำน้ำจงน้ำจิ้มจิ้มอะไรหรอกนะคะง่ายๆพาคาร่าไปเล่นนะคะ รองเท้าสเก็ตแล้วก็ต่อด้วยสนามเด็กเล่นกับกลับมาคาร่าหิวนะคะเราก็เอาไก่ไปอบเลยนะคะไก่มีอยู่แล้วแช่ไว้นะคะเรามีเสบียงไว้อบก็กินได้เลยง่ายๆนะคะ สองคนแม่ลูกไม่ต้องพิถีพิถันนะคะถ้าจะมาทำอาหารอีกช้านะคะอันนี้รวดเร็วทันใจเนาะอบสิบนาทีนะคะสิบนาทีนะคะใช้ความร้อนของเตาอบเนี่ยนะคะร้อยร้อยหกสิบเนาะร้อยหกสิบนะคะ ร้อยหกสิบแล้วก็อุณหภูมิเนาะนะคะแล้วก็อบสิบนาทีก็กินได้เลยนะคะหอมมากยั่วๆนะคะยั่วๆนี่คาร่านะคะคาร่ากินไม่หมดหรอกนะคะกินไม่หมดสักทีแต่คาร่าชอบกินหนังมันเลยค่ะกินหนังมันก่อนเลยนะคะสองชิ้นเนี่ยนะคะหนังของตัวเองไม่พอนะกินหนังของตัวเองเสร็จนะคะมากินหนังของมาม่าต้อยต่อนะคะหลังจากนั้นนะคะแม่นางคาร่าก็อิ่มนะคะไก่ก็จะไม่กินนะคะเราก็จะห่อกระดาษเนาะกระดาษฟอยล์นะคะกระดาษห่อแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นอีกนะคะจะกินอีกทีนึงก็อาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำอาหารเวลาวันปกติทำงานก็ จะกินขนมปังกินอาหารฝรั่งมากกว่านะคะ นี่ค่ะนะคะมาทานไก่ด้วยกันค่ะไก่อบนะอร่อยอร่อยยั่วๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai In Deutschland และมาม่าต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มากินไก่อบด้วยกันค่ะ ยั่วๆค่ะไก่อบเยอรมันนะคะ อร่อยมากค่ะ